เราไปที่ราคาทองคำกันต่อเลยนะครับ คุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International จำกัดครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีค่ะ คุณสุทธิพันธ์และคุณดวงวดีค่ะ
ครับ นักลงทุนก็รับทราบผล BOE ไปแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรผิดหวัง ตอนนี้ก็รอลุ้นนอนฟาร์มวันนี้สิครับ
ค่ะ อันนี้ก็ต้องดูว่าจะเป็นไปตามคาดไหมนะคะ
ครับ
เพราะถ้าเป็นไปตามคาดตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวสนับสนุนทองคำให้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าครั้งที่แล้วเดือนที่แล้วประกาศอยู่ที่ประมาณ 280,000 ตำแหน่ง แล้วก็ครั้งนี้คาดการอยู่แค่ 170,000 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเป็นไปตามคาดเนี่ยตัวนี้ทองคำจะได้รับอานิสงส์ค่อนข้างแรง สังเกตได้ตั้งแต่มีการอินเจคเงินเข้ามาไม่ว่าจะเป็น ของ BOJ นะคะที่นายอาเบะได้มีการทำ QE เข้ามาหรือแม้กระทั่งการของ BOE ซึ่งมีการ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยทั้งสองอันนี้เป็นตัวหนึ่งซึ่งทำให้ทองคำเนี่ยสามารถมันทำไฮได้อยู่ที่ระดับ 1,366 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ทุกครั้งที่มีการดีดขึ้นไป test แนวต้านก็มีการทยอยขายทำกำไรออกมาแต่สังเกตได้ว่าในอาทิตย์นี้ต่ำสุด ที่สามารถดีดขึ้นไปแล้วย่อลงมาได้แค่ประมาณ 1,350 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็มองว่ามุมมองของนักลงทุนโดยส่วนใหญ่ก็ยังมองว่าโอกาสที่ทองคำจะมีไปต่อเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างสูงแล้วก็มีการประกาศของ CME นะคะไอตัว Gold Future เองเนี่ยก็มีการเข้ามาถือครองเนี่ยเพิ่มขึ้นในเดือนที่ผ่านมาประมาณ 32% แล้วก็ Open Interest เนี่ยอยู่ประมาณ 380,000 สัญญาซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะมากนะคะ
อืม
อืมค่ะค่ะค่ะทีนี้ก็วันนี้เนี่ยมองแล้วกรอบการเคลื่อนไหวคุณพวรรณให้ในระดับไหนบ้างนะคะค่ะ
วันนี้เราประเมินว่าถ้า ผิดคาดนะคะ
ค่ะ
ถ้าทองคำไม่ต่ำกว่า 1,350 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์มุมมองในสัปดาห์ถัดไปก็ยังมีโอกาสที่จะไปต่อแต่ถ้าไม่ non-farm payroll ไม่เป็นตามคาดและกดดันทองคำให้ย่อต่ำกว่า 1,350 เนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่า คงต้องดูว่าโมเมนตัม ไปลงที่แนวรับที่เท่าไหร่เราแต่ก็ยังมองว่า 1,300 เนี่ยในช่วงเดือนนี้ เป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแรงโอกาสที่ถ้าย่อลงลึกแล้วนักลงทุนจะทยอยเข้ามาถือของก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะได้เข้าซื้อแต่ถ้าเป็นไปตามคาดจริงๆเชื่อว่า test แรกที่น่าจะมีการ test ของทองคำก็ high เดิมของเมื่อวานนี้คือ 1,366 แล้วก็ 1,375 เป็นไฮที่ผ่านมาของเดือนที่แล้ว ถ้าเบรกผ่านขึ้นไปได้ก็ 1,390 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นตัวถัดไปสำหรับ
อืม
สัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้าค่ะ
โอ้ค่ะค่ะแล้วในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ความเคลื่อนไหวของกองทุน
ครับ
SPDR เป็นยังไงอะคะคุณพวรรณ
ก็มีการขายลงมาก็คงจะเป็น strategy เดียวกันกับนักลงทุนระยะสั้นทั่วไปคือ
ค่ะ
ทุกครั้งที่มีการ เทสแนวต้านก็มีการ ทยอยขายทำกำไรกันลงมาก่อนแล้วก็มารับเอาทีหลังสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี้ยมีการขายลงมาประมาณ3ตันกว่าอ๋อขอโทษค่ะมีการเข้ามาถือของเพิ่มนะคะ
ค่ะ
ถึง15ตันเลยค่ะ
อื
อ๋อ SPDR ซื้อ
ม
ค่ะ
เพิ่มแล้วรู้สึกสัปดาห์ก่อนนู้นมีช่วงขายอยู่ช่วงหนึ่งนะคะอืม
ค่ะ ขายมาประมาณ 2-3 สัปดาห์สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกที่เริ่มบวกค่ะ
อืม ที่เข้าบวกอืม
เริ่มกลับมาซื้อนะครับ
ค่ะเมื่อวานนี้วันเดียวเข้ามาถือครอง3ตันกว่าสัปดาห์นี้ 15.2 ตันค่ะ
ครับ
ค่ะ
แนะนำนักลงทุนอย่างไรดีครับในช่วงนี้ครับ
ก็ยังแนะนำว่าที่จุดแนวต้านก็ยังเป็นจุดที่น่าจะทยอยทำกำไรมาก่อนจนกว่าเราจะเห็นการยืนผ่านเบรกผ่าน1,375 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะเพราะฉะนั้นที่จุด 1,365 1,368 1,370 75 ทั้ง 4-5 จุดนี้เป็นจุดที่ทยอยทำกำไรออกมาก่อนเพราะว่าเชื่อว่าแถวนั้นจะมีวอลุ่มการขายค่อนข้างเยอะและส่วนแนวรับเนี่ยที่ระดับ 1,350 ถือว่าเป็นจุดค่อนข้างสวยถ้าเข้าได้ก็น่าจะเป็นจุดที่ทยอยสะสมได้แต่ถ้าถึงหลุดลงมาก็ใจเย็นได้เพราะว่าเราเชื่อว่ามุมมองในระยะไกลเนี่ยโอกาสที่ทองคำจะมีการปรับตัวขึ้นมีค่อนข้างสูงค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ